สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ อยู่ในช่วง Mighty-goji ep ที่สองนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องก็อดซิลล่าซอรัสหรือโกจิล่าซอรัสบรรพบุรุษของก็อดซิลล่ายุคเฮเซ ก็อดซิลล่าซอรัสหรือว่าโกจิล่าซอรัสซึ่ง คลิปนี้ผมจะขอเรียกว่าก็อดซิลล่าซอรัสนะครับ เพราะว่าชื่อโกจิล่าซอรัสมันเรียกยากนะครับ ผมก็เลยจะเรียกก็อดซิลล่าซอรัสนะครับก็อดซิลล่าตัวอื่นๆนะครับ เช่นก็อดซิลล่ายุคโชวะ แล้วก็ก็อดซิลล่าของเลเจนดารี่จุดกำเนิดของมันคือสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าก็อดซิลล่าเลยนะครับ แต่ว่าของก็อดซิลล่ายุคเฮเซจุดกำเนิดของมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าก็อดซิลล่าซอรัสแต่ว่าก็อดซิลล่าซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์ในจินตนาการที่หนังก็อดซิลล่าเขาแต่งขึ้นมาเองนะครับ ในชีวิตจริงก็มีแต่ว่ามันไม่ได้รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อดซิลล่าซอรัสนะครับจะไม่เหมือนกับเทอโรพอดทั่วไปที่เวลามันเดินนะครับจะโน้มตัวลงไปข้างหน้า แต่ว่าเจ้าก็อดซิลล่าซอรัสนะครับมันจะตัวสูงนะครับก็คือคนใส่ชุดก็อดซิลล่านั่นแหละใช่ครับเพราะคนโน้มตัวไปข้างหน้าไม่ได้เหมือนกับไดโนเสาร์ในชีวิตจริงครับก็อดซิลล่าซอรัสเลยตัวสูงเหมือนกับคนยืนครับซึ่งในหนังนะครับเขาบอกว่าก็อดซิลล่าซอรัสมีน้ำหนักถึงหกสิบตันเลยครับซึ่งมันเป็นบรรพบุรุษของก็อดซิลล่าใช่ไหมครับมันก็ต้องหนักกว่าไดโนเสาร์ตัวอื่นอยู่แล้ว ซึ่งถ้ามันมีจริงอยู่บนโลกนี้นะครับมันจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับใหญ่กว่าสไปโนซอรัสอีก ซึ่งเจ้าก็อดซิลล่าซอรัสนะครับมันอึดมากๆเลยครับโดนระเบิดของพวกทหารเข้าไปหลายนัดแต่มันกลับไม่เป็นอะไรเลยครับเหมือนกับก็อดซิลล่าโดนพวกระเบิดของทหารนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งเจ้าก็อดซิลล่าซอรัสนะครับมันปรากฏตัวมาในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus King Ghidorah ในยุคเฮเซนะครับซึ่งมันโผล่มาให้เราเห็นตอนต้นเรื่องนะครับว่าก็อดซิลล่าในภาคนี้มีจุดกำเนิดเป็นเจ้าไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าก็อดซิลล่าซอรัสที่ในหนังเขาแต่งเองครับ ซึ่งมันมีก็อดซิลล่าซอรัสจริงๆนะครับมันชื่อว่าโกจิล่าซอรัสนะถ้าจะเรียกให้ถูกนะครับซึ่งมันเป็นไดโนเสาร์ขนาดกลางของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโกจิระซอรัสในชีวิตจริงไม่ได้หน้าตาเหมือนอโลซอรัสที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แต่มันเป็นเพียงแค่ไดโนเสาร์ซิโลโลซอเรียขนาดกลางเท่านั้นครับและเมื่อเจ้าก็อดซิลล่าซอรัสโดนรังสีของระเบิดนิวเคลียร์แล้วมันวิวัฒนาการให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีหนามใหญ่ๆอยู่ที่หลังมันสามแถวและมีน้ำหนักมากถึงหนึ่งร้อยตัน จนกลายเป็น